นี่คือถั่วงอกรอบนี้นะคะ เรียกว่า ขาอวบอ้วนค่ะ แล้วก็สั้นนะคะ ปกติอะ <laughs> บางวันคือเวลาวันเพาะนะคะ มันก็ ไม่มีเวลามา ล้างนะคะ ก็ปล่อยไว้ในตู้เย็น สมมุติว่าเราต้องการความยาว 4 วัน แล้วเราไม่มีเวลาล้างค่ะ เราก็หยุดให้น้ำมันนะคะ ใส่น้ำรอบสุดท้ายแล้วเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้เลย แต่ว่าใส่ได้ประมาณ 2-3 วันนะคะทุกคน แต่ถั่วงอกอ่ะเขาก็จะยาวไปเรื่อยๆค่ะ แต่หลังจากนั้นอ่ะเขาจะยาวแบบผอมๆ แต่ถ้าเรายังให้น้ำเช้าเย็นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือรอบนี้ไม่ได้ลืมการให้น้ำนะคะ แล้วก็ ให้แบบสม่ำเสมอเช้าเย็นค่ะ เราก็ได้ถั่วงอกขาวอวบสวยงามมากค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะรอบนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel คนอีสาน อาหารบ้านๆนะคะ ดูวิธีการเพาะถั่วงอกของคนไทยในต่างแดนจากมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ให้เราใช้กล่องนมแบบนี้นะคะ ล้างให้สะอาดหลายๆน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็เจาะรูซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ เอาถั่วเขียวใส่ลงมาในขวดนม แล้วใส่อุณหภูมิน้ำร้อนปกติที่เปิดจากก๊อกน้ำในเมืองนอกนะคะ เอาไว้ค้างไว้1คืนค่ะ พอตอนเช้านะคะ เราก็จะบีบน้ำออกให้หมดค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาบีบนะคะ ก็วางไว้แล้วปล่อยให้น้ำหยดให้หมดก็ได้ค่ะ แล้วเติมน้ำแบบนี้เช้าและเย็นนะคะ ทุกวันต้องห้ามลืมเติมน้ำเท่านั้นเองค่ะ แล้วปล่อยให้น้ำหยดออกจากกล่องให้หมดทุกหยดนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ ถั่วงอกสวยและอวบอ้วนค่ะ แล้วก็น้ำที่เราเปิดใส่เช้าเย็นต้องเป็นน้ำอุณหภูมิปกติไม่ร้อนหรือไม่เย็นนะคะ หลังจากนั้น 4 วันมาดูไซส์ถั่วงอก 4 วันค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะก็คือเรามาล้างถั่วงอกที่เราเพาะไว้ อันนี้ก็คือ 4 วันนะคะ แล้วก็ลืมรดน้ำไปบ้างเป็นบางวันด้วยค่ะทุกคน มันแน่นมากเลย เราก็ดูปริมาณเอานะคะ ถ้าแน่นมากก็คือเททีละครึ่งค่ะ เพื่อที่ จะได้ล้างง่ายนะคะ โอ้โห แน่นมากทุกคน ว่าเพาะไม่เยอะนะคะ กลายเป็นแน่นมากๆ นี่ เปิดน้ำใส่แบบนี้ค่ะ เวลาล้างนะคะ ก็แช่น้ำให้เปลือกสีเขียวมันหลุด ก็ขยับขยับ เขย่าเขย่าค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เอาสีเขียวออก อันนี้คือมันเล็กไปสำหรับ เรียกว่ามันจะ สีเขียวมันจะแน่นหน่อยค่ะ เปลือกถั่วงอกมันจะแน่น มันจะไม่หลุดง่าย ถ้าเอาไว้อีกคืนหนึ่งคือ พอหัวที่ถั่วงอกมันใหญ่กว่านี้ มันจะดันไอ้สีเขียว เปลือกถั่วงอกออกเองอัตโนมัติเลยนะคะ นี่คือเราจะกินกับขนมจีนวันนี้ค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นไซส์ที่กำลังกินกับขนมจีนได้ อร่อยมากจ้า ไซส์นี้ นี่เราก็มาล้างค่ะ เวลาล้างนะคะ ก็คือเอาแบบกระชอนค่ะ มากรองน้ำนะคะ แล้วเราก็เก็บ เอามือกรองกรองแบบนี้นะคะ เราจะได้แต่ถั่วงอกขึ้นมา แล้วก็เปลือกสีเขียวติดมาบ้างเล็กน้อยค่ะ แบบนี้คือล้างง่ายนะคะ พอเปลือกสีเขียวมันหลุดเยอะแบบนี้ พอมันโดนน้ำแล้วมันจะร่วง มันจะหลุดออกจากถั่ว เราก็กรองเอาสีเขียวออกค่ะทุกคน เราก็จะได้ถั่วงอกที่มันแยกเปลือกออกนะคะ อันนี้ก็แช่ไว้สักพักหนึ่งค่ะ เนี่ย เปลือกสีเขียวมันจะหลุดง่ายนี่นะคะ แล้วเราก็ล้างง่ายค่ะ ไซส์กำลังสวยเลยค่ะ
วิธีให้เปลือกถั่วเขียวออกง่ายๆนะคะ เราก็แช่น้ำไว้สัก 5 นาที 10 นาทีก่อนที่เราจะมาขัดแยกออกแบบนี้ก็ได้นะคะ สีเขียวก็จะหลุดออกง่ายมากๆค่ะ ไซส์นี้คือไซส์ 4 วัน คือได้ขาวอวบสมใจมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เราจะได้เมนูขนมจีน น้ำยาป่ากะทิตามท้ายคลิปนี้นะคะ ทุกคนรอชมและรอชิมในช่องคนอีสานอาหารบ้านๆกับมาดามบ้านนาสวีเดนได้เลยจ้า ส่วนคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ เพาะถั่วงอกด้วยวิธีนี้เรามั่นใจว่าสะอาดปลอดภัย แล้วก็อยากกินเมื่อไหร่วางแผนล่วงหน้าเอาไว้ 4 วันค่ะ แต่ถ้าช่วงหน้าร้อน 3 วันจะยาวกว่านี้นะคะ ช่วงนี้คืออากาศยังเย็นมาก ถั่วงอกก็เลยเรียกว่าเติบโตช้าค่ะ ถ้าใครอยากได้ยาวกว่านี้นะคะ ก็อย่าใส่เมล็ดถั่วเขียวในนมมากเกินไปให้เหลือพื้นที่ให้เขาเติบโตค่ะ เคล็ดลับที่ต้องห้ามพลาดก็คือใส่น้ำเช้าและเย็นให้ได้ตามเวลานะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลออกจนหมดทุกหยดก่อนที่จะเก็บเอาไว้ในที่ที่แสงแดดเข้าไม่ถึงค่ะ เราก็จะได้ขาวอวบแบบนี้ คลิปนี้วันลืมให้น้ำไป 1 วันเลยนะคะ ทั้งรอบเช้าและรอบเย็น เพราะว่าไปทำงานแล้วลืมจ้า มันก็เลยได้สีขาวแบบไม่ขาวสะอาดมากนักนะคะ แต่ว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ ถั่วงอกไม่ฟอกขาวเราเพาะเองได้ ปลูกเองได้กินเองได้นะคะ ส่วนสาวๆในต่างแดนลองใช้วิธีนี้ ส่วนคนไทยมีวิธีการเพาะถั่วงอกง่ายๆ และอุปกรณ์พร้อมเยอะมากกว่าต่างประเทศค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปออกอากาศประมาณเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ